จุดนั้น
โอ้ยไม่
ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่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 
เดี๋ยวจะติดเลทมาก
นี่นี่พูดพูดล่อแหลมขนาดนี้ไหมยืนตัวงออย่างนี้เลย
โอ้ย
ฮะ
ผมเต้นน้อยกว่าเย็ดเอาเย็ดเยอะ
เออ
Yes or no?
เออ
เฮ้ย พูดเดี๋ยวคนดูไม่เห็นภาพ
พูดไม่เห็นภาพหรอกเราต้องไปดูสดๆย้อนเวลากันเลยว่าเรื่อง
อยากดูไหมฮะอยากดูไหมฮะ
อยากดูไหมครับ
อยากดูมีเสียงแค่นี้เดี๋ยวพวกเรากลับนะฮะ
อยากดูไหมฮะ เอาล่ะถึงเวลาไปเปิดโปงความจริงของคู่จิ้นในตำนานด้วยกันแล้วครับ
ให้ชิดข้างลมหายใจ เพียงแค่ใช้เวลาร่วมกัน แค่เพียงเท่านั้น แต่มัน